มา จบแล้วตอนแรกนะครับ Trigger ครับผม คนดุปืนเดือดของ Netflix นะฮะมารีวิวกันแบบสั้นๆ ตอนแรกนี่ สี่สิบ กว่านาทีไม่มีอะไรคุยเยอะมากเลยนะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย อย่างว่าซีรีส์เรื่องนี้นี่มันยาว สิบ ตอน ตอนแรกนี่ปืนอ่าเป็นการปูพื้นฐานของตัวละครกับธีมเรื่องล้วนๆนะครับ อ่า ก็อารมณ์เหมือนเขาจะปูว่าประเทศเกาหลีใต้นี่เป็นประเทศที่ นะปัจจุบันเนี่ยโอ้โหเศรษฐกิจการเมืองมันเครียดคนฆ่าตัวตายกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยเกิด ข่าวอาชญากรรม เกิดการปล้นฆ่ากันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นประเทศที่ไม่มีปืนนะครับ เออ เป็นการฆ่ากันแบบไม่มีปืนถ้าถ้าใครดูซีรีส์เกาหลีมาตลอดอ่ะ เราจะเห็นนะครับว่าตัวละครเนี่ย ไม่ใช้ปืนเลยครับอันนี้เป็นจุดเด่นของซีรีส์เกาหลีเพราะว่าประเทศเกาหลีใต้เนี่ย การมีอาวุธปืนในครอบครองเนี่ยเป็นกฎหมายที่ เป็นการผิดกฎหมายร้ายแรงนะครับดังนั้นตัวละครมันเลยไม่มีปืนแม้แต่กระทั่งยากูซ่า อย่าเรียกว่ายากุซ่าดิยากุซ่าของญี่ปุ่นต้องเรียกว่าพวกนักเลงมาเฟียอะไรอย่างเงี้ยนะ เวลาบู๊กันน่ะบางเรื่องเนี่ยแม่งใช้กระบองใช้เหล็กฟาดกันด้วยซ้ำไม่มีปืนนะแต่เรื่องนี้เนี่ยเด่นตรงนี้นี่แหละที่ตัวละครจะมีปืนกันนี่แหละครับ ก็เลยทำให้ผมว่าคอซีรีส์เกาหลีเนี่ยอยากจะดูกันนะครับ เออ อ่ะก็ ตอนแรกตอนแรกเนี่ยผมอาจจะให้คะแนนต่ำหน่อยนะจริงๆเนี่ย ยังไม่ชอบเลยนะดูมาตอนแรกนี่เอื่อยเหนื่อยมากแล้วไม่ค่อยมีจุดโฟกัสสำคัญเลย เป็นการปูตัวละครอย่างพระเอกนะยออีโด ที่เป็นตำรวจดูแล้วจะเป็นตำรวจน้ำดีเก่ง แล้วก็เป็นคนที่นิสัยดีจริงจัง อะไรอย่างเงี้ยทำหน้าที่ปราบ เหล่าร้าย <laughs> พูดซะเวอร์เลยปราบเหล่าร้ายปราบคนเลวนั่นแหละฮะ ทำนองนั้นนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวเอกในฝั่งดีหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ได้ดูตัวอย่างจริงนะผมไม่รู้ว่ามันจะยังไงวะ เออ น่าจะเป็นตัวเอกฝั่งดีส่วนอีกตัวนึงเนี่ยก็ เป็นการปูตัวละครอย่าง เรียกว่านักศึกษาแล้วกันที่กำลังจะไปสอบข้าราชการนะครับ ไอ้นี่ ชื่อว่าอะไรวะ ไอ้นี่ชื่ออะไรวะอีกคนนึงอ่ะ ผมไม่แน่ใจนะว่าตัวละครนี้ชื่ออะไรเพราะว่ามันเรียกกันน้อยมากเลยวะ บางทีนี่ ยังจำชื่อไม่ได้ นักศึกษาที่พยายามจะสอบข้าราชการอยู่ในอพาร์ตเมนต์รูหนู ซึ่งห้องแคบๆแล้วเพื่อนร่วมห้อง ไม่ใช่เพื่อนร่วมห้องโอ้กูพูดผิดบ่อยมากเลยนะเพื่อนร่วมชั้น เพื่อนร่วมตึกเนี่ยทำเสียงดังนะฮะและไอ้นี่เตือนก็ ไม่ยอมฟังด้วยนะ ทั้งเอากันทั้งเล่นเกมดังไอ้นี่ก็ต้องการความสงบในการอ่านหนังสือแล้วก็ชีวิตประจำวันเนี่ยน่าจะเป็นแบบป่วยทางจิตหน่อยๆด้วย สมองกับหัวใจ มักจะสั่งการไม่ตรงกันต้องกินยาปรับเคมีสารเคมีในสมองอะไรอย่างงี้ ดูแล้วน่าจะป่วยๆหน่อยแล้วเก็บกดนะฮะจะระเบิดตอนไหนก็ไม่ทราบ ประมาณนั้นแต่สิ่งที่มาพีคในตอนแรกน่าจะเป็นตอนจบนี่แหละที่ เราอ่าบทตัวเรื่องเนี่ยเหมือนจะสับขาว่าเฮ้ยไอ้นี่แม่งเป็นโรคจิตแล้วเหมือนจะแบบเวลามัน ระเบิดอารมณ์อ่ะมันจะฟักปืนขึ้นมา ชักปืนขึ้นมายิงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วฉากแรกที่มันไปสายตอนไปเรียนอ่ะ มันมีฉากที่มันกราดยิงในห้องอันนั้นเป็นความคิดเป็นแค่แบบภาพที่มันคิดขึ้น แต่ว่าตอนจบเนี่ยมันทนไม่ไหวเพื่อนร่วมห้องแม่งเอากันดังมันเอาปืนอูซี่ไปยิงตายเลยครับไอ้ผู้ชายแล้วก็ไอ้คนข้างห้องที่เล่นเกมดังตายเลยครับ เออผู้จัดการดูแลห้องก็ตายเลยครับ คนที่ทำให้มัน เครียดมานานมันยิงหมดเลย มันเอาปืนมาจากไหนอันนี้น่าสนใจเดี๋ยวต้องไปดูต่อในตอนหน้า โอ้โหมีปืนแม่งเยอะด้วยนะ ในกระเป๋ามันเป็นใครอะไรยังไงเดี๋ยวรอดูตอนหน้าแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับตอนแรกครับถ้าให้คะแนนนี่ผมเอาไปก่อนห้าเต็มสิบก่อน <laughs> เอาแบบกลางๆสายกลางก่อนแล้วกันนะ จริงๆแหละ จะให้เยอะเลยมันก็ยังไงอยู่เพราะว่านี่เป็นแค่ตอนแรกซีรีส์มันตัดสินไม่ได้นะดูแค่ตอนเดียว คุณจะต้องดูให้จบก่อนนะแต่ถ้าเอาคะแนนตอนนี้ผมให้ห้าไปก่อนแล้วกัน ผมว่ามันเหนื่อยๆไปหน่อยครับแล้วมีต้องสิบตอนด้วยอาจจะค่อยๆกราฟขึ้นเลยครับตามตามสไตล์ซีรีส์จำนวนตอนเยอะ แต่บางเรื่องเนี่ยบอกเลยนะว่าซีรีส์บางเรื่องก็จะสนุกตั้งแต่ต้นยันจบเลย มาถึงก็จะแบบน่าติดตามโอ้โหบทแบบ ไหลลื่น flow เลยอันนี้มันยังว่ะยังไม่ flow ขนาดนั้น สำหรับส่วนตัวนะใครจะเห็นยะอาเห็นแย้งเห็นต่างกันได้เลยครับ ดูเรื่องนี้แม่งนึกถึง Wall to Wall มากเลยเพิ่งดูไปไม่ ไม่ไม่กี่วันเนาะ ปัญหาของเพื่อนร่วมชั้นร่วมห้องร่วมตึก กูแค้น ระเบิดเลยใครแดกปลาต้มซีอิ๊วฉันไป อ่า สวัสดีคุณ เจ ซี ที บี เค เค นี่ก็เป็นอีกคนนึงนะครับที่เล่าให้ผมดูเรื่องนี้ ยิงเป็นเกมเลยฮะไอตัวร้ายอืมยิงยับเลยวะ คือผมไม่รู้เลยนะว่าใครเป็นตัวดีตัวร้ายนะแต่ดูแล้วเนี่ยจากตอนนี้เนี่ย ไอคนที่กราดยิงน่าจะเป็นตัวร้ายว่ะและไอตำรวจน่าจะเป็นตัวดีนะ สองคนเนี่ย สมาชิกมังงะบอกแปดเต็มสิบสนุกนะคะไม่เบื่อเลยเกาหลีเดินเรื่องดีเสมอแต่เกาหลีสถานการณ์จริงๆมันเถื่อนอย่างนี้เหรอคะ หรือแค่ในเรื่องอ่าในเรื่องครับแค่ในซีรีส์นะครับ แต่ว่าสภาพสังคมเนี่ยก็น่าจะเครียด พอประมาณเนาะเศรษฐกิจโลกไม่ดีจริงๆช่วงหลังเนี่ย คนก็เครียดหางานยากบ้างเครียดการใช้ชีวิตคู่บ้างอะไรบ้างนะ มันก็จะมีปัญหาแต่การใช้ปืนเนี่ยของเกาหลีใต้ ก็เขาอย่างบอกเขาเกริ่นเลยตอนแรกเลยว่าแม้จะมีการฆ่ากันหรือก่ออาชญากรรมเยอะแต่ไม่มีใครใช้ปืนยิงกันเลย เพราะว่า กฎหมายมันร้ายแรงจริงๆอันนี้ก็พูดถึง มันเป็นสิ่งที่ดีนะเห็นไหมเขาบอกว่าเป็นประเทศปลอดภัยอันดับต้นๆของโลกอ่ะ ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยอ่ะอย่างบ้านเราอ่ะตอนนี้ผมดูข่าวไทยรัฐช่องแปดทุกวันโอ้โหยิงกันยับทุกวันเลยยิงกันตายทุกวันนะปืนหาง่ายเกินใช่ไหม น่าจะมีกฎหมายร้ายแรงแบบแรงๆไปเลยอ่ะเหมือนเกาหลีใต้ไปเลยอ่ะ มันช่วยได้เยอะนะจะทำให้บ้านเมืองปลอดภัยแต่นี่ใครมีปืนก็ได้ทั้งปืนเถื่อนปืนจดทะเบียนโอ้โหประเทศประเทศเรานี่ข่าวฆ่ากันทุกวันเลย อยากให้เป็นเหมือนในซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกันนะครับ ที่ว่า หาปืนยากๆหน่อยคงจะดี อ่ะรอดูแล้วกันว่าที่มาของปืนเถื่อนกระสุนปืนอะไรอย่างเงี้ยที่เจอเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับฝากกลุ่มไลน์ด้วยนะครับเพื่อนๆใครดูซีรีส์เรื่องนี้อยู่ ผมหาเพื่อนดูนะ เฮ้ยกลุ่มไลน์หายไปไหนวะ กลุ่มไลน์อยู่นี่เออมาไปตรงนี้เนี่ย ฝากกลุ่มไลน์ด้วยใครชอบดูซีรีส์หาเพื่อนดู add เข้ามาได้ที่กลุ่มไลน์อคติหนังนะครับยินดีต้อนรับทุกคนผมเวลาดูจะแจ้งในกลุ่มไลน์ว่าดูกี่โมงดูเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาเป็นครอบครัวกันได้นะครับยินดีต้อนรับทุกคนเด้อ อ่า add คิว อาร์ code เข้ามาเลยแล้วก็ก่อนจะลาจากกันไปวันนี้ขายอะไรดีวะเนี่ย ขายน้ำแล้วกันช่วงนี้ หาอะไรหยิบง่ายๆ อ่ะกินน้ำซะหน่อย น้ำแร่ธรรมชาติชาวเฮาครับผม ชาวเฮาโฟลครับผมใครหากินน้ำขวดหรือน้ำดื่มดีๆเนี่ย ซื้อได้กับผมนะครับผมจะปักตะกร้าเอาไว้ให้ใครที่ฟังรีวิวแล้วก็ไลฟ์สดอยากสนับสนุนให้ผมมีรายได้เพิ่มเติมจัดได้นะครับตะกร้ามันจะขึ้นทางขวามือเวลาผมลงไลฟ์มันจะขึ้นนะ อ่า น้ำแร่ดีๆนะครับผมก็หยิบของแม่มาแล้วก็กินแล้วก็มาขายด้วยนะปักตะกร้าซื้อที่ Shopee ผมได้เปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งด้วยแต่มันได้ไม่เยอะหรอกครับสมมุติซื้อกับผม หนึ่งร้อยห้าสิบบาทผมอาจจะได้สองบาทอะไรเนี้ย <laughs> จริงๆขายหมึกกรุบดีกว่านะหมึกกรุบได้ส่วนแบ่งเยอะมากสามสิบบาท ขาย สองสามร้อย อ่ะ ก็ขายหลากหลายสไตล์กันไปนะครับฝากด้วยนะครับ อาจจะไม่เคยเห็นขวดใช่ไหมขวดสวยดี ชาวเฮาส์โฟล สวัสดีครับสามารถมาไม่ทันเลยครับอ่าดูจบเลยฮะดูจบหรือยังถ้าดูยังไม่จบก็มาดูด้วยกันได้ หรือว่าเข้ามาแวะคุยได้นะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ